Honda City ค่างวดเพียง 4,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้ค่ะ เหมือนเคยค่ะ และวันนี้นะคะ เห็นส้มมารีวิวแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอัปเดตรถสวยเข้าใหม่ก่อนใครนะคะ ด้วยแบรนด์ Honda ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถเก๋งปี 2011 และค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาท ส้มแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Honda City 1.5S รถปี 2011 ค่ะ เดี๋ยวส้มพาเดินดูสภาพโดยรอบ เราเริ่มจากห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูเลยนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องของเขานะ นี่เลย เดิมๆกันไปเลยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะน็อตไม่มีรอยไขงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะ ช่วงคานหน้านะคะกิ๊บบล็อกไม่มีหักไม่มีรอยการเปลี่ยนกระจังหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ห้องเครื่องไม่เยิ้มนะคะ และที่สำคัญเครื่องเดิมเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะคะ ไฟไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่เข้านะคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้แม็กเดิมของ Honda นะคะ นั่นก็คือแม็กเดิมจากศูนย์กันไปเลย ดอกยางก็ยังเหลือลึกอยู่เลยนะคะ คันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนะคะ แล้วก็โทนแต่งโดยรอบของเขานะ จะเน้นเป็นโทนสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนออปชั่นภายในนะคะ เริ่มจากแผงประตูไปจะเน้นเป็นแบบ two-tone นะคะ สีเทาตัดกับสีดำช่วงคอนโซลด้านหน้าก็เหมือนกัน เน้นเป็นแบบ two-tone เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะเกียร์ออโต้ขับง่ายๆ สบายๆค่ะ โทนภายในเน้นเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะแวะมาดูรถทดลองขับก็มาได้เลยนะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตระกูล Honda แน่นอนค่ะ กว้างอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะนี่เลยสภาพนะคะ สายไฟนะคะ เดินเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ไม่มีการเปลี่ยนสายไฟอย่างแน่นอน แล้วก็นี่เลย รูคมกลมดิกนะคะ สีเดิมนะคะ นี่คือสีเดิมเลย ลูกค้าอาจจะเห็นว่ามีรอยขีดข่วนนี่คือไม่มีการทำสีเลยนะ ไล่มาเลยนะคะ นี่ด้านหลังกว้างมากๆ เก็บของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ มีแผ่นรองให้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีอะไรมาให้อ่ะมียางอะไหล่แล้วก็มีเครื่องมือมาให้พร้อมครบเซตเลยนะคะ คันนี้มาดูปิดท้ายกันนิดนึง มีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกัน ไฟท้าย สภาพของระบบไฟตรวจสอบเช็คก่อนส่งมอบเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติไฟไม่แตกนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะแวะมาดูรถทดลองขับก็มาได้เลยนะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ เราเปิดบริการทุกวันเลยนะ คันนี้ Honda City 1.5S รถปี 2017 ค่างวดเริ่มต้นเพียง 4,000 บาท เท่านั้นเองลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ Honda City รถปี 2011 แล้วลูกค้าจะได้รถสภาพดีๆ แบบนี้พร้อมออปชั่นเดิมแบบนี้นะคะ ด้วยราคาค่างวดเพียง 4,000 บาท โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099-635-9415 ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 099-6359414 ค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุวรรณโณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ส้มไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ